สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีน้องที่วัดทุกคนทุกคนวันนี้ก็สิมาถ่ายน้ำมูลขึ้นให้เบิ่งพี่น้อง อยู่อุบลพี่น้องอุบลราชธานี เขตหมู่สี่ แม่น้ำมูล น้ำแกง ขึ้นสูงดอกพี่น้อง พูดแต่อยู่ขึ้นน้ำมูลมันนี่ขึ้นมาน้ำฟังน้ำหนทาง ฟ้าก็มืดเมฆ แดดก็ออก น้ำมัน เขียวขึ้นเลย อันนี้ก็ซื้อ นุ่มเย็น กับปูกับปูหน้า สองตัว ปลาน้ำก็ขึ้นเท่านั้น ได้อยู่ว่ามื้อนี้ ขึ้นมาเรื่อยๆพี่น้องนับ ขึ้นมาฮอด คันบ่แม่นกลางเบ็นมื้ออื่นพู้นนะมื้อนี้ค่ำแล้วเด้ พี่น้องขึ้นเมื่อซะก่อนมาถ่ายภาพบรรยากาศให้เบิ่ง น้ำมูลขึ้นเรื่อยๆพี่น้อง ทางขึ้นเมื่อสิกิโลนึงพอดี ทางก็ บ่ทันได้เฮ็ดมาสุดพี่น้อง กำลังมีเขาเจ้ามาไถไว้ ว่าสิเฮ็ดต่อ เห็นรอยไถ ข้าวก็เริ่มมาน่ะลาง กอก็แตกออกเป็นฮวงแล้วพี่น้อง มาแหน่แล้วพี่น้อง ข้าวเขาเจ้า หม้องเขาเกี่ยว ก็มีพี่น้องเกี่ยวข้าวดอ พู้นเขาเกี่ยวข้าวดอ ม่วนนี่เป็นฮวงแล้วพี่น้อง ม่วนนี่ก็ แตกออกเป็นน้ำนุ่ม หม้องเป็นฮวงหม้องบ่ทันเป็นฮวงก็มี นี่ม่วนนี่ก็เป็นฮวง สวนถั่วดินเขาเจ้า ทางลงมา น้ำมูลพี่น้องก็สิประมาณโลหนึ่ง ทางก็บ่ค่อยดีปานใดดอกเพิ่นเฮ็ดบ่ทันแล้ว เที่ยวได้ทั้งสองหม้องพี่น้อง ทางพู้นก็เป็นทางลงมาคือกันทางนี้ก็เป็นทาง ลูกรัง หินพี่น้อง น้ำไหลซอกไหลเซาะมัน ก็เกลียดอยู่คุปีพี่น้องแต่ว่าน้ำเซาะมันเป็นหลุมเป็นบ่อเป็น ดอง ปอแต่แปะ ทางนี้ก็สิเป็นป่าช้า ก็ป่าสงวนนำ ก็เที่ยวอยู่นี่ล่ะประจำพี่น้องเที่ยวอยู่ทางเส้น ลางเทื่อก็เส้นคอนกรีตทางตะวันออก ทางนี้ก็เที่ยวคือกันเป็นบางเทื่อบางครั้ง หม้องนี้เขาก็เจ้าก็ปลูกยาง พาพี่น้องไปชมบรรยากาศ ริมมูลน้ำมูลขึ้นน้ำแกงขึ้นพี่น้อง ก็จะเป็น ทางขึ้นเมือง ที่หลาย เป็นดินทรายแหน่ หม้องลาดยางแหน่ เทปูนก็มีพี่น้อง เขาเจ้าก็แล่นรถ เที่ยวอยู่คือกัน นี่ก็สิเป็นคอนกรีต คอนกรีตแหน่เฮ็ดมาบ่ทันแล้วพี่น้อง เป็นวัดเขาเจ้า เส้นรอบบ้าน เส้นนี้ก็ยังบ่ทันแล้ว ทางลงไปมูล เป็นหนองน้ำเป็นบวกเป็น ดอง นี่ฮอดบ้านแล้วพี่น้อง ฮอดบ้าน ลงทางนี้ก็ได้ลงทาง ตะวันตกก็ได้ วัดวัดน่ะพี่น้องพุ่นทั้งพุ่นเขาก็ลงตลาดนัด พูนตลาดนัด ตลาดนัดในวัด ครับพี่น้องคลิปนี้ก็มีซ้ำเดี๋ยวไว้ซ้ำนี่สักกันพอกันคลิปหน้าพี่น้อง ถ่ายภาพบรรยากาศน้ำมูลในเบื้องแล้วก็หนทางขึ้นมาพอกันคลิปหน้าพี่น้องสวัสดีครับ